สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับประจำวันนี้กันอีกแล้วนะครับว่ามีทิศทางฝนฟ้าและลมกระโชกแรงที่จังหวัดอะไรบ้างนั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็คือ 22 มิถุนายน 2565 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่และมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่งนั่นเองครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาเตือนเฝ้าระวังภัย 24 ชั่วโมงข้างหน้าสำหรับฝนฟ้าคะนอง
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย
ลมกระโชกแรงจังหวัดที่จะมีก็คือที่ภาคอีสานก็คือ
และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามทำให้ประเทศไทย
จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนครนครพนมอุดรธานีชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น บางพื้นที่และมีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงบางแห่งนั่นเองครับก่อนจะไป
และอุบลราชธานีนั่นเองครับมาดูฝนตกหนักและลมกระโชกแรงที่ภาคกลางกันบ้างก็คือมีที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีชัยนาทลพบุรีสระบุรีราชบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดและกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนั่นเองครับสำหรับฝนตกหนักทางภาคใต้ก็มีดังนี้เลยก็คือจังหวัดระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลก็ขอให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและลมกระโชกแรงตามจังหวัดที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรมีฝนที่ตรงไหนอย่างไรก็ตามนี้เลยนะครับผมสั้นๆได้ใจความชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเล็กๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคืบหน้าเดี๋ยววันต่อไปเราก็จะเอามาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งว่าทิศทางลมพายุอะไรต่างๆภัยพิบัติต่างๆเราก็จะมาบอกกันที่นี่นั่นเองครับ